เรียบ
จบครับ
โอ้
จบครับโอ้โห
รอดแล้ว
ลุงยักษ์ไลฟ์
เอาจนได้แล้ว
สดนะครับ
รอบ3ครับวันนี้
รอบ3
โมได้
ตัว
โมได้เลยไลฟ์สดตอนนี้ นั่งนะ
ยักษ์หมดหลอดเลยนะครับยักษ์หมดหลอด
มาทางนี้ดีแล้วครับนะออกมาทางนี้แจ๋วเราเลยครับ แจ๋วเราเลยครับ
ขัน13นะครับ อ๋อ16เหรอ
36 36
36ผมไปตัดเสียงเขาเถอะ ต้องให้เห็นตัวนะครับน้องเอ้ยนะ เดินไปเถอะ
ที่3ของวันแล้วครับเป็นอย่างนี้
ไลท์เกมส์ครับระยองสุดยอด
ยักษ์ครับยักษ์ครับยักษ์เองครับ
ทั้งหมดบอกนะทั้งหมดติดเครื่องนะ ทั้งหมดติดเครื่อง เดี๋ยวผมจะ เลี้ยว
เลี้ยวหัวเลี้ยวหัวให้
จะเลี้ยวนะเก็บตามไปนิดนึงนะครับ
น่าจะไอโฉมนะ
ผมจะ
ใช่โฉมไหมใจคิดว่า ฮันริ่งไงอ่ะ
ผมวิ่งตาม
สุดอะ
เรายังมั่นใจว่าสายเยอะอยู่เนาะ เยอะอยู่นะโอเคครับ
ให้มันหวานอย่างเงี้ยแหละนะกันดีกว่าระเบิด
ยักษ์ไปอยู่ตรงผมเดินได้กันนิดนึงได้ก็ดีนะครับ ซ้ายขวาบอกด้วยนะครับ
นะ
ผมมองไม่เห็น
ถ้าตัวนี้ไม่ขึ้นนะเก็บเบ็ดนอนดูเลยนะ ไปนั่งหัวเลย
เก็บไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมเดินหน้าอยู่เรื่อยๆครับเดินหน้าอยู่เรื่อยๆครับ แล้วลุงมันล้างถังที่ไหน
พี่ลุงเอาโทรศัพท์ผมไลฟ์สดเพจให้หน่อยดิ ไลฟ์สดในกระเป๋า เอามาไลฟ์สดเพจเลยแล้ว ไลฟ์เลยนะผมไลฟ์ไม่เป็น
อย่าไลฟ์ดิ
ผมเนี่ยผมจำเนี่ย
เอาเครื่องนู้นมาดิ ดูครับยักษ์หมดหลอดรอบ3ครับ อันนี้ยังไม่เห็นหน้านี่ตัวที่3
เดินหน้าอีกนะครับนะมันจะไปแนวหาเสาอีกแล้วนะ เดินหน้าอีกนะครับเก็บไว้นิดนึงก็ได้ครับผมเดินหน้านะครับ
ไลฟ์เกมระยองนะ
กี่รอบจะจำไม่ได้จะตีเลย อันนี้ไปซ้ายใช่ไหมแต่ผมจะไม่เข้านะผมจะออกตรงนะครับจะให้น้างัดออกมานะถ้างั้นจะเข้าไปตะหม้อใหญ่นะ
ไปยักษ์เดินไปผักไป มันออกมา Balance
ครับไลท์เกมระยองนะครับ ยักษ์หมดหลอด ตอนนี้กำลังขับเรือตามนะครับ ไหนช่วย แชร์นี่หน่อย
แชร์อะไรนะ อ๋อได้
กำลังไลฟ์สดให้
อ๋อ
10 นาทีผ่านไปครับ
เนียนแป๊บนึงครับเนียนๆไว้ครับ นะไหน
ตอนนี้กำลังไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ไลฟ์ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยแชร์
ครับไลฟ์ก่อนก็ได้
แล้วคนดูเขาดูยังไง
มาดูย้อนหลังนะ เป็นไลฟ์ไม่สด
มีคนดูป่ะ
ไม่รู้ดูไม่เป็นอะไรครั้งแรกหนึ่งคนมีคนดูหนึ่งคน
ยอมพี่เถอะน้อง
คนดูต้อง1 คน
รอบสามแล้ว
รอบ3ครับยักษ์หมดหลอดกับสาย200ครับ สู้แค่หมดหลอดครับไลฟ์เกมระยอง
แล้วแล้วแล้ว
ขาวยังนะ
มาแล้วครับ
ขาวแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวนะครับ
ขาวมาแล้ว
ครับ
โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ครับ
โอ้
อุ้ยโฉม
โฉมครับโฉม
ครับโฉมใหญ่ครับไลฟ์เกมระยอง เรียบ
จบครับ
โอ
เกมครับ
จบค้รับโอ้โห
รอดแล้ว
ลุงยักษ์ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับ
เอาจนได้ละ
รอบ3 ครับวันนี้
หมดหลอดรอบสามรอบนี้ไล่ตัว
โมได้เลยไลฟ์สดตอนนี้ผู้ชม3ละกำลังเข้าช่วยแชร์ช่วยแชร์ในนี้หน่อยพี่ลูก
ปูไปตัวเดียว
คนจะได้เห็น
เร็ว
ปีหนึ่ง
นี่
สายเอ็นนะครับ นี่ผลงานลุงยักษ์ครับหลังจากที่หมดหลอดไป2 รอบ โมได้ครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะ
โฉมใหญ่ครับโฉมใหญ่
ใหญ่